ไม่ใช่ก่อนนะคะ
ใช่ไหม โอเค พร้อมยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพีคค่ะ
แบมค่ะ
โบค่ะ
เอค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาไลฟ์ชวนคุย อี พี สองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง
อาหารจานโปรดค่ะ
อาหารจานโปรดเมนูไหนใช่สำหรับคุณค่ะ ใครจะเริ่มก่อนดีล่ะคะ
เดี๋ยวเขาเองเขาขอเล่าก่อนนะคะ
โบเอ่อพีคชอบอะไรคะ
ส่วนมากนะคะจะเป็นอาหารอีสานค่ะ
ยยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าชอบอะไรบ้างที่แบบเป็นอาหารอีสาน
จะเป็นพวกส้มตำลาบก้อยนะคะอะไรที่มันแซ่บๆประมาณนี้แหละค่ะ
ที่หมายที่ว่าแซ่บๆนี่หมายถึงอาหารหรือว่าอะไรคะ
อ๋อเปล่าค่ะฉันเอง
<laughs> แหม
หยอกหยอกหยอก
แล้วแบมล่ะคะชอบกินอะไร
อยากเก่งนะคะ เราชอบกินพวกปิ้งย่างชาบู กินได้ทุกวันไม่มีเบื่อเลย
แล้ว แล้วพวกเนื้อย่างจิ้มแจ่วอะไรประมาณนี้ชอบไหมคะปิ้งย่างเหมือนกัน
แหม
กินบ่อยๆนี่กินชอบอะไรในพวกเนื้อย่างชาบูค่ะ
หมูสามชั้นค่ะเราชอบหมูสามชั้น
กินเยอะขนาดนี้ยังไม่อ้วนเลยนะคะ
แหม อาจจะเป็นเพราะ กรรมพันธุ์ด้วยแหละ
อืมเขาอยากมี
อืม
moment นี้จังเขาแค่ดมก็อ้วนแล้ว ตาเขาบ้างนะคะเขาชอบกินอาหารแบบพวกเส้นก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้อาทิตย์ที่แล้วก็กินกับเพื่อนติดต่อกันสี่วัน
กินกับใครอะ
ใครนะเพื่อนกลุ่มไหน
ใช่เพื่อนเหรอ
เพื่อนกลุ่มไหน
ใครล่ะคะใส่เสื้อสีเทาๆวันนี้ล่ะคะ
ใครนะ
ใครกันนะ
แหมจะเล่นมุกทุกอย่างเลยไม่ได้นะคะเนี่ย
เอะชอบกินอะไรคะ
สำหรับเรานะคะ อาหารที่เราชอบส่วนมากจะเป็นพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารขยะพวกนี้ค่ะ
เอ้าไปคุยขยะกินทำไมคะอาหารดีมีไม่ชอบนะคะ
อย่างอื่นไม่ใช่อาหารยังกินเลยค่ะ
เอ้ย <laughs> มันคนละขยะค่ะ อาหารขยะก็จะเป็นแบบอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่นพวกพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้ค่ะ เป็นอาหารขยะที่เราชอบกิน อืม แล้วเพื่อนๆทางบ้านล่ะคะ ที่ดูอยู่ชอบกินอะไรกันเอ่ย
เม้นกันได้นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวีรยุทธ์นะคะ สวัสดีจแลนค่ะ เรารอพวกคุณมานานเหลือเกิน นานขนาดไหนคะ
กี่อาทิตย์ค่ะ
ชอบชอบอออะไรคะ
เมื่อเช้าสาวเสื้อเทากินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับ
กับผู้ชาย
กับ <laughs> เราเล่น <laughs> ไม่ได้กินข้าวค่ะไม่ได้กินข้าวเช้ากินข้าวครั้งเดียวคือมื้อเที่ยงเลย
วิรยุทธ์บอกชอบกินของแซ่บๆจ้า
ต้องเราแล้วป้าวีรยุทธ์
จะเล่นไม่ได้นะสิริโซด
<laughs> จริงจังจริงจังไม่ได้เล่น
จะแรงเหรอสองอาทิตย์เนี่ย
ก็สองอาทิตย์ค่ะอืม
อะไรที่
อะไรที่แซ่บๆชอบหมดเลยจ้า <laughs> อ่า
ชอบกินอะไรกันบ้างอีกคะเม้นเข้ามาได้นะ คนดูเก้าคน
มื้อเที่ยงนี้เราจะกินอะไรกันดีคะ
ก๋วยจั๊บค่ะ
เส้นอีกแล้วเหรอ
นี่เส้นอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะสวยจัง
เอ้สวยจัง
อุ้ยไม่ต้องชมหรอกรู้ตัวนะ
เราไม่มีอะไรของโปรดเลยที่อาชีวะมีอะไรแนะนำ
ที่อาชีวะมีอะไรแนะนำไหมคะ
มีเรา
<laughs> อาชีวะนะคะที่นี่จะอร่อยอาหารรอบๆวิไลอะค่ะอาหารแบบตามรถตามข้างถนนนี่อร่อยมากแบบอย่างเช่นพวกขนมพวกขนมเบื้องแบบนี้จะเป็นอาหารเก่าๆของเมืองอุบลเราด้วยอร่อยมากค่ะ
วีรยุทธ์ชอบกินฝรั่งจ้า
ฝรั่งที่เป็นผลไม้
อืมวีรยุทธ์ชอบฝรั่งลูกใหญ่ๆอะ
นึกว่า แนะนำของแซ่บๆที่เหมาะกับคนแซ่บๆอย่างเราแซ่บเบอร์ไหนคะต้องพลิกแล้วไหมเนี่ย
พริกแพงค่ะ
พี่นั่งอยู่นี่ก็ได้นะคะ
เอ้ยอย่าหาทำเด้อสวัสดีค่ะสตรีรัตน์มีใครจะชวนคุยอะไรอีกไหมนะเราก็แซ่บนะคะอันนี้อันนี้ไลฟ์ชอบอาหารจานโปรดหรือว่ามารีวิวตัวเองเนี่ย เล่นกันจัง
อีกสิบเม็ดก็ไม่สู้
พริกสิบเม็ดก็ไม่สู้ค่ะ
อย่างนี้ต้องร้อยเม็ดแล้วปะ
ไม่ได้ค่ะช่วงนี้ราคาแพง <laughs> ยังไงนะ
ชอบ
ชอบ
อะไรนะ
ชอบห่อหมกฮวก
ห่อหมก ห่อหมกฮวกคืออะไรคะ
เอ๋ทำเป็นทำเป็นต้องบอกว่าห่อหมกลูกออสไหมคะ
เอ๊ะชอบกินอะไรเหรอคะ
ถามอีกแล้ว
สตรีรัฐถาม
ชอบกินอืมชอบกินแตงกวาค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นคนในไลฟ์นี่แซ่บไหมคะ
เกินเบอร์ค่ะ
เอาง่ายๆว่าที่บ้านปลูกพริกอ่ะจะไม่ให้แซ่บได้ไง
ใบไม้ที่เล่นนะ
แม้เหลือ
เอาฮาเอาฮาอย่าคิดอะไรมาก
พี่นี่
อะไรนะ
ขายของเก่ง
มีใครชอบกินอะไรอีกไหมคะ
มีใครอยากคุยอะไรกับเราไหมนะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะขอจบการไลฟ์ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้นะ อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนกิน แต่เราจะกินอะไรนั้นโปรดติดตามพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย